สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผม RawHand self-esteem ของคุณตอนนี้ตกต่ำเพียงไหน จิตใจอันอ่อนล้าและบอบบางของคุณนั้นถูกทำร้ายมามากเพียงใด มองไปทางซ้ายทางขวาโลกนั้นก็ดูใจร้ายเกินไป งั้นทำไมคุณไม่ลองเข้ามาเล่น Honkai Star Rail ดูล่ะ วันนี้นะครับผมขอเรียกตัวเองว่าผู้ที่ได้รับเกียรติมารีวิวเกมจาก HoYoverse นั่นก็คือ Honkai Star Rail เกมที่มีเนื้อเรื่องภาพสีเสียงและ gameplay เป็นมิตรต่อคุณ ถ้าหากว่าโลกภายนอกทำร้ายคุณมามาก มาให้เนื้อเรื่องตัวละคร และบทเพลงในเกมนี้มาจรรโลมใจคุณเสียดีกว่า และในที่สุดผมก็ได้มีโอกาสรีวิวเกมค่ายนี้สักทีหนึ่งบอกตรงๆเลยว่าเก็บกดมาอย่างยาวนานแล้ว ผมอยากจะรีวิวเกมค่ายนี้มากเสียเหลือเกิน และมาในวันนี้นะครับผมอยู่กับเกม Honkai Star Rail ซึ่งที่แรกตอนผมเล่นเกมนี้นะผมไม่คิดเลยว่ามันจะสนุกขนาดนี้ โดยปกติผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนว Turn Based แต่หลังจากที่ผมไม่สามารถสู้ไอ้พวกยอดมนุษย์ในเกม FPS ทั่วไปได้ เพราะว่าทั้ง reflex และการอดหลับอดนอนของผมสู้พวกมันไม่ไหว ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกมที่เราใช้เวลาคิดเยอะขึ้นดีกว่า นั่นก็คือเกมแนว Turn Based นั่นเอง แรกๆก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะไม่คิดว่าตัวเองจะติดใจ ตอนนี้ผมก็กล้าพูดนะว่าผมติด Honkai Star Rail เหมือนกัน พอเล่นไปสักพักหนึ่งเอ้ยกูก็เล่นเกมแนวนี้เก่งเหมือนกันนี่หว่า เล่นเกมแนว turn based ได้หรือจริงๆแล้วกูฉลาดวะ และผมก็พยายามจะถลุงเนื้อเรื่องทั้งวันทั้งคืนแล้วกับเกมนี้ แต่ว่าด้วยเวลาที่มีกำหนดนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่เยอะมากจริงๆ ล่าสุดผมเพิ่งสู้กับบอสโคโคเลียไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมอินกับเกมนี้มากนั่นก็คือ MC เกมนี้ครับ คือคุณ MC เกมนี้มันปั่นมากจริงๆนะ อยู่ๆมันก็จะไปคุ้ยขยะ อยู่ๆมันก็จะไปแอบในตู้เสื้อผ้า และประเด็นหลักๆเลยนะคุณ MC เกมนี้แม่งชอบพูดคนเดียว มันคุยกับสิ่งของรู้เรื่องทำยังไงได้ยังไงมันหลอนอะไรวะมีเรื่องเป็นตุเป็นตะเลย และแม่งแทบจะคุยกับถังขยะทุกที่ที่มันเจอคุณ มันทำไปได้ยังไงวะมันพิเศษกว่าใครตรงไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วก็คือถ้าไม่อยากให้เราล้วงถังขยะแล้วมี option ให้เรากดล้วงทำไมอ่ะแล้วตัวละครเอกเราเป็นอะไรว่าเห็นถังขยะไม่ได้เลยมันต้องกดอ่ะแล้วผมก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เห็นอะไรเรืองแสงไม่ได้ต้องเดินเข้าไปกดเหมือนกัน มันคืออะไรช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าทำไมตัวเอกชอบคุ้ยขยะ และแน่นอนครับว่าผมเล่นเกมแนวที่มีคำตอบให้ผมเสมอ ผมมักจะตอบคำตอบที่แย่ที่สุดตลอดเพราะรู้ว่ายังไงซะมึงก็ต่อยหน้ากูกลับไม่ได้ ก็อยากจะ being a dick simulator แต่บางตัวมันก็น่าโดนสวนจริงนะคุณ มาพูดถึง MC สักหน่อยนะครับผม MC เกมนี้ผมว่าแม่งตลกอยู่นะ ผมชอบที่มันมีคำตอบกวนประสาทให้เราเยอะๆแบบนี้แหละ ผมก็แอบหัวเราะอยู่เหมือนกันถ้าเลือกคำตอบกวนส้นตีนอย่างนี้ได้ ถ้าเกมไหนมันทำผมขำนะครับ ผมมีสิทธิ์เล่นเกมนั้นนานมากเลยคุณ แล้วก็อาวุธและการเปลี่ยนสายของตัวละครมันนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นตัวจิปาถะมาก และสามารถแบกเกมของคุณได้โดยง่ายเลย เรียกว่าถ้าหากคุณไม่มี 5 ดาวตัวอื่นนะครับ มีแค่ตัว MC ตัวเดียวก็เล่นผ่านสบายได้ทั้งเกมแล้ว และไหนมันจะสามารถเปลี่ยนสายการต่อสู้ได้อีก และสามารถปลดล็อกได้ตามเนื้อเรื่องหลักเลย สายที่ผมชอบมากที่สุดและจ้องที่จะปลดมันให้ได้นั่นก็คือ Remembrance ส่วนเหตุผลนั้นเราก็รู้ๆกันอยู่ ผมจ้องจะเล่นสายนี้แบบจริง ๆ จังๆ เพราะว่ามันมีตัวละครสุดน่ารักชื่อว่าเมมนั่นเอง มาช่วยเล่นเป็นคู่หูเรา ผมเป็นคนที่ชอบตัวละครที่มีความน่ารักเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้ชายอกสามศอกเพียงไหน แต่ของน่ารักเนี่ยมันก็ทำผมใจละลายได้เช่นกันโอ้แล้วตอนมันพูดมันเมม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 เม โคตรน่ารักเลย ผมต้องขอเล่นเก็บเลเวลไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะฮะกว่าจะปลดล็อกตัวนี้ และแต่ละครั้งแต่ละคราพอมีตัวละครใหม่ๆน่ารักเข้ามาพวกคุณก็จะชอบถามคำถามแปลกๆกัน ส่วนคำถามที่พวกคุณชอบถามกันนั้น พวกคุณรู้อยู่แก่ใจดี ว่าพวกคุณนั้นต้องการอะไรจากเกมเกมนี้ แต่ให้พูดก็พูดตรงๆนะครับว่าเกมนี้ออกแบบตัวละครเนี่ยถ้าไปทางน่ารักเนี่ยมันได้ที่หนึ่งมากเลย ตัวละครหลายตัวนะครับมันน่ารักสดใสและน่าเอ็นดูจนคุณอยากดูแลทนุถนอมและเอาไปเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งเกมแนวนี้เวลาผมมาเล่นทีไรนะผมจะมาสายตลอดเลย มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับตัวละครที่ผมอยากได้มันเพิ่งหลุดป้ายไปอาทิตย์ที่แล้ว และผมอยากได้ทริปบี้มากเลยคุณเอ้ยมันน่ารักคือผมเป็นคนรักเด็กอะผมชอบเด็กอะมันน่ารักเห็นหน้าผมโหดงี้จริงๆผมเป็นคนรักเด็กมากเลยนะคุณก็เผื่อวันหนึ่งผมมีลูกผมก็อยากให้ลูกของผมออกมาน่ารักสดใสแบบนี้เหมือนกันสำหรับผมผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร comfort ของผมเลยรู้สึกแบบว่าคุณโดนโลกทำร้ายมาเยอะแล้วไอ้ตัวละครพวกนี้มันจรรโลงใจเรา และใน patch 3.2 นะครับก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่แถมด้วยว่ามีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามาด้วย สถานีต่อไปที่ Astral Express จะไปลงจอดนั่นก็คือดวงดาว Amphoreus โดยโลกนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากพื้นหลังของตำนานโบราณแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเรียกว่าเป็นโลกที่มีภูมิหลังเต็มไปด้วยมหากาพย์มากมายและรูปปั้นไททันสูงสง่าที่แบกโลกล่าไว้บนแผ่นหลัง และตัวละครตู้ใหม่ที่เข้ามาถึง 2 ตัวเลย ตัวแรกนั้นนั่นก็คือแคสโตริสนะครับเธอเป็นตัวละครสายความทรงจำประเภทควอนตัมซึ่งเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ใช้ HP ของตัวเองแลกเป็น damage ซึ่งเธอนะครับจะใช้ HP ของฝ่ายเราในการต่อสู้ และนั่นเป็นข้อควรเลยนะครับว่าทีมของเรานั้นต้องมีตัวฟื้นฟูอย่างน้อย 1 ตัว และตัวละครต่อไปนะครับอนัสสาตัวละครสายปัญญาประเภทลม ผู้ก่อตั้งสำนักเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา และยึดมั่นในหลักวิทยาศาสตร์ของตนเอง ความสามารถของตัวละครเขานะครับนั่นก็คือจะมีการเพิ่มจุดอ่อนให้กับศัตรูทำให้พวกมันอ่อนแอลงเป็นวงกว้างและใน patch 3.2 นี้นะครับก็จะมีการแจกตัวละครฟรี 5 ดาว 1 ตัวเลย ให้คุณเอาไปเล่นได้ฟรีๆเพียงแค่เข้าเกม login และรับเข้าไปได้ในทันที และยังไม่พอนะครับฉลองครบรอบเปิด 2 ปีของ Honkai Star Rail เพียงแค่คุณ login เข้ามารับกิจกรรม ก็สามารถรับวาร์ปฟรีได้ 30 วาร์ปไปเลย แล้วก็ยังให้ Star Rail Special Pass อีก 20 ใบ เรียกได้ว่าเกมตอนนี้นะครับให้ของคุณไปทำทุน เพื่อต่อยอดในอนาคตต่อไป ที่แรกผมคิดว่าเกมนี้ตัวละครหญิงอาจจะเป็นตัวละครที่ฮอตที่สุดนะ เพราะผมจำได้ว่าตอนแคฟกาเข้าเนี่ยอินเทอร์เน็ตแทบเป็นบ้าธรณีแทบลุกเป็นไฟเมื่อเธอคนนี้เดินเข้ามาในห้อง ทุกคนก็ต่างอยากได้จนผมสงสัยว่าทำไมอยากได้กันขนาดนั้น และพอผมเข้าไปในเกมและทดลองเล่นตัวละครตัวนี้นะครับความสงสัยของผมถูกคลี่คลายโดยกระจ่างโอ้โหถ้ามันจะสง่าขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพวกเธอชอบกัน แต่ว่าตัวละครหญิงเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ตัวละครเดียวนะ ที่ทำให้ห้องนั้นลุกเป็นไฟ ตัวละครชายนี่แหละครับฮอตทำบ้านไฟไหม้เลยคุณเอ้ยโดยเฉพาะไมเดย์นี่แหละคุณโอ้โหทั้งเสียงทั้งคำพูดทั้งกิริยา แม่ยกใจหายใจคว่ำหมดอย่างนี้และท่ามันเท่มากเลยคุณเอ้ยผมอยากได้มากเลยแต่ผมกล่าวว่าจะเก็บหอมรอมริบไว้ก่อนนะครับพอทริปปี้เข้ามาอีกเนี่ยจะเปิดเอาให้ปลดล็อก E6 ไปเลย แล้วถ้าหากพูดถึง gameplay ของ Honkai Star Rail นะครับมันเข้าใจง่ายและยากในเวลาเดียวกันพอ gameplay หลักของมันนะครับเข้าใจง่ายมากมันคือการต่อสู้แบบค้อนกรรไกรกระดาษใครแพ้อะไรก็จะโดนสถานะนั้นเจ็บหน่อยและศัตรูนะครับก็จะมีหลอดความแข็งแกร่งและถ้าหากมันถูกตีจนหมดหลอดนะครับจะทำให้มันถูกติดสถานะพิเศษตามแต่ละท่าที่ตัวละครนั้นๆทำ damage ใส่มันนี่คือการโจมตีแบบ Basic เข้าใจง่าย แต่เรื่องที่เข้าใจยากก็คือ comp ตัวละครครับผมความเข้ากันของ skill แต่ละ skill และการจัดทีม comp ไปต่อสู้กับศัตรูนั่นคือเรื่องที่เป็นปัญหามากและต้องใช้หัวคิดเป็นอย่างหนักเพราะถ้าหากเราจัดทีม comp มาไม่ดีมันจะลำบากหลังเราอะคุณเอ้ยเราก็จะมานั่งเครียดว่าเฮ้ยตีแม่งไม่ตายสักทีวะฉะนั้นการนั่งเรียนรู้นะครับว่าตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมีความเข้ากันยังไงตัวไหนส่งเสริมกับตัวไหนและตัวไหนขัดกันกับตัวไหนนั่นถือว่าเป็นความรู้ที่จำเป็นมากใน Honkai Star Rail และถ้าจะมาถามให้ผมแนะนำล่ะก็ ขอโทษด้วยนะเพิ่งเล่นไม่นานเองผมก็พยายามจะตะบี้ตะบันเล่นให้ถึง patch 3.0 นะคุณนะโอ้โหแต่คือมันแบบเนื้อเรื่องมันเยอะมากเลยคุณมันต้องค่อยๆเล่นจริงๆนะเกมแนวเนี้ยและไทม์ไลน์ผมมันไม่พอจริงๆอ่ะต้องค่อยๆเล่นนะครับจนถึงจะตามทุกคนทันผมเคยจินตนาการเล่นๆว่าเออเว้ยไอคนที่มันเข้ามา patch หลังๆนี่มันจะรู้สึกยังไงวะมันคงจะตื่นตาตื่นใจน่าดูมีอะไรให้มันเล่นเต็มไปหมดเนื้อเรื่องก็เยอะแล้วอันนั้นก็ใช่ฮะแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราอยาก grinding อ่ะอยากไปถึงจุดนั้นไวๆอ่ะแต่มันไม่ได้จริงๆคุณมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันหน่อยและถ้าหากคุณอยากจะถามจริงๆว่าเอาตัวละครตัวไหนเนี่ยมันเหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มเกมผมจำจากคนอื่นมาเลยน้อง7มีนากับ MC ฮะอัพให้เต็มไปเลยแล้วถ้าหากคุณต้องการความรู้มากกว่านี้ผมขออภัยจริงๆคุณต้องไปดูไกด์ช่องอื่นผมก็ดูไกด์มันตั้งแต่เล็กจนโตเหมือนกันนะคุณนะไม่ก็เปิดเว็บเทียบดูเลยคุณโอ้โหแล้วตอนเล่นนั้นศึกษาอย่างดีนั่งคำนวณนู่นนี่นั่นกับเรื่องอื่นทำไมไม่ตั้งใจอย่างนี้บ้างวะและเนื้อเรื่องนะครับผมพวกคุณรู้เนื้อเรื่องเกมนี้กันไหมให้ตายเถอะผมเล่นเกมแนวนี้ทีไรผมไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องจริงๆเพราะว่านะฮะผมจะรอให้ตัวละครที่ผมชอบโผล่มาก่อนผมถึงจะตั้งใจอ่าน dialogue อะคุณนะอย่างเช่นว่าฉากไหนมีแคฟก้าโผล่มาผมจะตั้งใจอ่านแบบช็อตต่อช็อตเลยนะว่านางพูดว่าอะไรบ้างแล้วต่อมาโอ้7มีนาพูดอีกแล้วเหรอข้าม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 อย่างเงี้ยคุณเพราะว่าการที่จะมานั่งอ่าน lore ทุกอย่างและเข้าใจเนื้อเรื่องของ Honkai Star Rail นั้นผมว่ามันต้องใช้คนที่มีวุฒิปริญญาระดับมหาบัณฑิตจากสาขาด้านการว่างงานนะคุณเอ้ยโอ้โหอาคายมันหนาเตอะเลยหนังสือแต่ละเล่มนะครับมันคือระดับนิยายมันคือระดับพงศาวดารถ้าหากใครที่ชอบอ่านอะไรพวกนี้นะครับคุณอยู่ในสวรรค์เรียบร้อยมีจริงๆนะคุณคนชอบอ่านอะไรพวกนี้คือแบบเก็บ 100% เนี่ยอินมาก immersive สุดๆซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าเขาชอบอะไรแบบนั้นก็ปล่อยเขาไปนะครับคือว่ามันเก่งอ่ะมันเก่งกว่าผมมากเลยอ่ะทำอย่างนั้นได้อ่ะและในที่สุดผมก็รู้ความหมายของชื่อ7มีนาสักทีนึงว่ามันหมายความว่าอะไรก็คือตัวของน้องเนี่ยลอยตุ้มป่องอยู่กลางอวกาศโดยมีน้ำแข็งเกาะอยู่ตามตัวเป็นเครื่องป้องกันและวันที่ลอยมาชน Astral Express มันก็เป็นวันที่7มีนาพอดีมันก็ได้คลายข้อสงสัยผมแล้วนะครับว่าสรุป7มีนาแปลว่าอะไรและสำหรับใครที่อยากจะกลับมาเล่นนะครับคุณก็ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะตามเขาไม่ทันนั่นก็เพราะว่าจะมีตัว5ดาวแจกให้คุณฟรีทั้งคนหน้าใหม่และเก่าไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทันเลยและทายสิว่าผมรับตัวไหนมาคือจริงๆมันก็เดาไม่ยากหรอกว่าผมชอบตัวน่ารักอะคุณและด้วยเหตุผลประการฉะนี้นะครับถ้าคุณคิดจะกลับมาเล่นหรือคิดที่จะเริ่มเล่นนั้นอย่าได้ห่วงไปเลยของรางวัลจากกิจกรรมต่างๆณตอนนี้จะวางรากฐานต่างๆให้กับคุณในอนาคตและที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนใดบนโลกใบนี้คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ทุกที่ทุกเวลานั่นก็เพราะว่า Honkai Star Rail มีให้บริการทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และ PS5 และยังสามารถเล่นกันแบบ cross platform ได้ด้วยโดยใช้แค่เพียง ID เดียวเพียงเท่านั้นและเหมือนเดิมครับผมได้อำนวยความสะดวกให้กับพวกคุณโดยการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description อย่าลืมไปลองกดดูกันนะครับผมเพราะว่าครั้งนี้นั้นพิเศษกว่าครั้งไหนๆนั่นก็เพราะว่าจะมีลิงก์2ตัวนะครับอีกอันนึงให้โค้ดส่วนอีกตัวนึงเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเกมและเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในคลิปต่อไปและสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วนอกเสียจากคำว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ